เอาพากันมาอย่าง
น่ากระโดดอีกไปครับโอ้
พากันมาอย่าง
เร็ว
สวัสดีครับสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ครับ
มึงจะไปยังกับตอนบ่าย
ดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ ที่ไป พาครอบครัวไปกินข้าวอยู่สารคามมื้อแลงไม่ได้อยู่ มาครับนี่รอบสองแล้ว
อ๋อทำพ่อกระเจ้าว่าด่ามันสูง ล้อมันยืนอยู่นี่ต้นนี่เต้ถอยอีก เนี่ยเห็นมั้ยล้อมันยืนตรงโน้นเห็นมั้ยล้อหลังอ่ะ
มันต้องได้ทุกสภาพนะ
ฮะ
มันต้องได้ทุกสภาพ
เอามันต้องได้ทุกสภาพกับทุกสภาพ
มันต้องได้ทุกสภาพเพราะว่าเพราะว่าที่อยู่เวลาเราไปขึ้นลงรถเกี่ยวนะครับมันจะไม่ใช่ถนนลาดยางเสมอไป
เอา
มันจะมีลูกรังมี
มันมีผู้เดียวลงไปนั่นนี่อย่าง
ดินทรายมีมี
มันมีผู้เดียวลงไปนี่ให้หน้าดิตัวตรงนั้น
มีทางขีดินทางไปหน้าเนี่ยมันจะมีทั้งลูกรังทั้งหินคุกทั้งขีดินทราย
โอเค
มันต้องได้ทุกสภาพอากาศทุกสภาพ
มึงเบิ่งที่มันสูงตรงไหนมึงเบิ่ง
นี่จะเบิ้งตี้นี่จะเบิ้งของเขาตี้นี่จะเบิ้งของเขาตี้
ว่าบางตีนสร้างน้ำคือร้อยกว่ามือนั่นแต่ถอยหลังอีกมันร้อยโพด
ว่าเป็นหยัง
มันร้อยเกินไป
เต้นี่เต้นี่กระดกอยู่แต่จะกระดกว่าหลาย
โอ้มันร้อยเตี้ยเตี้ยถอยอีกเตี้ยมันร้อยเกินไปเตี้ย
ฮะ
มันสูงน่ะ
นี่ครับเดี๋ยวจะเอา
พอพอถอยถอย
จะเอาคันนี้ครับของผมนี่ ครั้งก่อนมาขึ้นมาขึ้นทางก่อนขึ้นแล้วมันกระดกแรงมาก มันกระดกแรงมากครับเดี๋ยวนี้ผมก็เลยแนะนำให้พี่แกไปเสริมเหล็กหนุนขึ้นมาอีกดูซิมันมันจะได้ไหม นี่แหละ แต่แต่พื้นที่ใช้งานเหลือเยอะเหลือเยอะมากเลย พื้นที่ใช้งานเหลือเยอะมาก มาอีกมาอีก มาอีกก็ได้มาอีกก็ได้
ไปเตี้ยถอยถอย
ระบบเบรกไปยังนะ
เปลี่ยนเราเปลี่ยน ไปอีกไปอีก
เบรกบ่ล็อก
ถอยถอยถอย เออนี่นะพ่อ
พอพอพอ
เวลาจังหวะเข้าเลย
ครับนี่แหละ
ทางทางที่กินต้องประมาณกี่ไร โอ้
เราจะลองเอารถผมนี่ขึ้นดูนี่นี่
ไอ้ก่อนรถรถเลยคันนี้เอาลงมาหามันลงกันไหนลงเป็นยังไง
ขึ้นอีกแล้ว
เอาไหนลงลองดูสิ โอ้กระบะคันนี้สูงครับ
นี่ของข่อยมันที่มันที่ขึ้นมาสิมันที่ไปสินะ
เออเออ
เนี่ย
ของ ของของคันนี้ตัวนี้สูงอันนี้ต่ำ
อืม
แต่คันของผมเนี่ยอันนี้สูงอันนี้ต่ำ
อ่า อ่า
ทีนี้เขาแก่แล้วเขาใส่ก่อนแล้ว
อ่าแต่ห้องผมอะผมต่อปลายมาเลยแอนนี่ มันสั่นก็เลยต่อออกมาอีกเนี่ย ต่อมาอีกหกสิบเส้นมั้ง
บันไดรถคันนี้สั่นบนรถคันนั้นมาใส่กันเลย
วัดวัดวัดก็ได้แต่แต่เฮ้ยสูสีเลย
เดี๋ยวมา เออเดี๋ยวมาสารเบียแล้วมั้ง
คันนี้คันของผมนะ สามเมตร สามเมตรเจ็ดสิบ
แพ้แล้ว
ของเจ้าเท่าไหร่
แพ้แล้วล่ะ
ของเจ้าแพ้แล้วมั้ย
บ่ของมึงเนี่ยแพ้
โอ้ตัวโอ้ลง
สามเมตรเจ็ดสิบเลย
อ่าสามเมตรสามเมตรหกสิบเจ็ดนี่แหละก็เลยสามารถสามเมตรเจ็ดสิบ แต่ของพี่ท็อปมาตรฐานนะแลมโบ้มาตรฐานมากเลย ใหญ่มาก
รู้ป่ะเนี่ย
ขึ้นรถบดได้เลยอ่ะ
มันโยมอยู่แล้ว
โอ้ ทอกัน
ฮะ
ทอกัน
เท่ากันสิ
เออ
ได้ได้แข่งกัน
ทอกัน
มันนั่นสูงบักคักด่างสูงบักคัก เพราะว่าใครมันเจอไปกี่เนี่ย
แต่ของข่อยมันมันแอนแล้วของข่อยมันแอนเลยเด้
เงียบ เงียบแล้วนะ
ของข่อยมันแอนแล้ว
ถอยไปถอยไป
ไปไป เอาเอามาลองไหม โอ้ย บ่มีปัญหา โอ้ สบายสบาย สบายครับ ลองอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความมั่นใจ โอเค ร้อย